เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดู ต้น ดอกไม้นะครับ นี่คือต้นดอกไม้ กลิ่นช็อกโกแลตนะครับ หรือพูดง่ายๆคือมันคือ ดอกไม้ ที่มีกลิ่นช็อกโกแลตนะครับใครที่จะให้ แถวๆบ้านนี้มีกลิ่น ช็อกโกแลตนี่ก็ปลูกต้นนี้ได้นะครับนี่คือต้นช็อกโกแลต นะครับ เขาเรียกว่าต้น ดอกกลิ่นช็อกโกแลต นะครับ นี่แหละครับคือ ต้นดอกกลิ่นช็อกโกแลต นะครับนี่คือลักษณะนะครับ ครับ ดอกมันนี่จะหอมนะครับ หอมเหมือน ช็อกโกแลต นะครับ ก็แปลกดีนะครับต้นนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนี้มันก็จะ ออกดอกนะครับบ่อยนะครับ กลิ่นก็จะหอมนะครับ เนี่ย หอมนะครับ แต่เพื่อเรามาดมอยู่ใกล้ๆจมูกนี่ มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ ต้องอยู่ห่างๆต้นนะครับ เมื่อเราอยู่ห่างๆต้นนี่ มันก็จะได้กลิ่นดอก ของ ช็อกโกแลตนะครับ ต้นมันงามนะครับนี่ นี่ครับ ช็อกโกแลตนะครับ ต้นกลิ่นช็อกโกแลตดอกไม้มันจะมีกลิ่น เมื่อเราปลูกแล้วนี่ จะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันอยู่ใน ตระกูลพวกต้นไม้นะครับนี่ครับมันเป็น ลำต้นมันนะครับลำต้นจะเป็น ลำต้นไม้นะครับ มันไม่ใช่อยู่ในตระกูลพวก ไม้เลื้อยหรือไม้ล้มลุก นะครับ มันอยู่ใน ตระกูลพวก ต้นนะครับ นะครับ ตัวดอกช็อกโกแลตนะครับนี่ ดอกกลิ่นช็อกโกแลต ไม่ใช่ว่า มีลูกช็อกโกแลตนี่ไม่ใช่นะครับนี่คือ ต้นดอกช็อกโกแลต น่าลำมัน แข็งนะครับลำมันนี้เหนียวนะครับ ทั้งแข็งทั้งเหนียวอยู่นะครับนี่ แล้วก็ปลูก ต้นไม้ที่อยู่ในร่มนะครับได้เลยนะครับ เพราะว่าต้นช็อกโกแลตมันจะ บาน นะครับ เมื่อมันโตนี่มันจะขยายเป็นวงกว้างนะครับ เมื่อเราปลูกต้นไม้ที่ไม่ชอบแสงแดดนี่ มันก็จะโตดีนะครับนี่ คือ ต้นดอกไม้เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็มาก็จะ อยู่ได้นะครับ ต้นที่ไม่ชอบแสงแดดนะครับ นี่